ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ออดิโอโนเวล บทที่ เจ็ดร้อยหกสิบเจ็ด กลิ่นไม้กฤษณาข้าไม่รังเกียจที่จะช่วยเจ้า ผู้อาวุโสหยินหลี่เป็นปรมาจารย์หมากล้อมหากต้องการชนะจำเป็นต้องเล่นแปลกใช้ประตูทางข้างหมากที่เสด็จอาก้าใช้ในวันนี้คือหมากที่เฟิ่งชิงเฉินใช้ตอนที่เจอกับสุวรรณในตอนแรก ครึ่งแรกของเกมดูธรรมดาแต่ส่อถึงความลึกลับไม่เพียงแค่ทำลายโครงหมากของฝ่ายตรงข้ามอย่างชาญฉลาดแต่ยังทำให้อีกฝ่ายคาดเดาถึงหมากตนเองไม่ได้ด้วย วิธีที่แปลกประหลาดและดูยุ่งยากมันแตกต่างจากหมากของผู้อาวุโสยินหลี่ที่เล่นเป็นเชิงหมากล้อมอย่างสิ้นเชิงแต่มันมีประโยชน์อย่างมากสำหรับผู้เล่นหมากล้อมที่นับจำนวนการเดินหมากแน่นอนว่าวิธีการนี้สามารถใช้ได้เพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นหากถูกคนเห็นแล้วมันจะไม่สามารถนำมาใช้ได้อีก หมากของเสด็จอาเก้านั้นเป็นหมากใหม่เหมือนกับสัตว์ประหลาดที่ปิดทางหนีของตนเองไว้ด้านหลังสู้ด้วยการคำนวณจากที่หมากดำนั้นมากกว่าหมากขาวเท่านี้ก็สามารถเอาชนะอีกฝ่ายได้ ต้องรู้ก่อนว่าหมากล้อมมีทั้งหมด สามร้อยหกสิบเอ็ด ตัวสีขาว หนึ่งร้อยแปดสิบ สีดำ หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด เสด็จอาเก้าให้ผู้อาวุโสหยินหลี่เป็นฝ่ายเล่นก่อนและใช้สีดำนั่นไม่ใช่เพราะว่าเสด็จอาเก้าให้เกียรติหรือเคารพอีกฝ่ายแต่อย่างใดเสด็จอาเก้าเขาไม่มีคุณธรรมเช่นนั้น ในตอนช่วงท้ายของเกมแม้จะไม่ได้สัมผัสหรือรู้จักกันอย่างใกล้ชิดแต่จากสิ่งที่เสด็จอาเก้ามอบให้เขาผู้อาวุโสหยินหลี่สามารถมองออกว่าเสด็จอาเก้านั้นเป็นคนแบบไหน ความโอหังความจองหองและความเย่อหยิ่งไม่ใช่ประเด็นสิ่งที่สำคัญคือเสด็จอาเก้ามีทักษะและพรสวรรค์ในการสนับสนุนความเย่อหยิ่งของเขาบุคคลเช่นนี้มีค่าควรแก่การฝากทรัพย์สินและชีวิตของเขาไว้ แน่นอนไม่ว่าจะคุ้มค่าหรือไม่ก็ตามเขาไม่มีทางเลือกเขาต้องเดิมพัน ผู้อาวุโสหยินหลี่ไม่ปิดบังความชื่นชมในตัวของเขาที่มีต่อเสด็จอาเก้าหากต้องการให้เขาแสดงความสามารถของตนเองออกมาเขายินดีจะให้ความร่วมมือผู้อาวุโสหยินหลี่เลิกอ้อมค้อมเขาถามออกไปโดยตรงเสด็จอาเก้าเจ้าอยากให้ข้าทำอะไร เสด็จอาเก้าคาดไว้ว่าความตรงไปตรงมาเช่นนี้จะสามารถสร้างสะพานได้ง่ายกว่าแต่ซีหลิงเทียนอวี เสด็จอาเก้าไม่ได้พูด เขานำนิ้วมือจุ่มลงไปในน้ำแล้วเขียนบนโต๊ะว่าอัครมหาบดี เจ้าต้องการให้ข้าจัดการโจอันฟู่โจอันฟู่อัครมหาบดีแห่งซีหลิงเป็นชายที่องค์หญิงแห่งซีหลิงชื่นชมและเป็นคนที่ลดทอนอำนาจของผู้อาวุโสหยินหลี่ ไม่ข้าหวังว่าผู้อาวุโสจะมาแทนที่เขาจัดการกับโจอันฟู่ไม่จำเป็นต้องให้ผู้อาวุโสหยินหลี่ลงมือผู้ที่เอาแต่เล่าเรียนศึกษาตำราแต่กลับสามารถขึ้นมาถึงตำแหน่งอัครมหาบดีได้จะต้องมีจุดที่ไม่สะอาดอยู่มากมาย ตราบใดที่ฮองเฮาและซีหลิงเทียนอวีเคลื่อนไหวแม้จักรพรรดิจะไม่ยินยอมที่จะเปลี่ยนอัครมหาเสนาบดีก็เป็นไปไม่ได้อีกอย่างโจอันฟู่เป็นอัครมหาเสนาบดีมานานถึงขนาดนี้จักรพรรดิซีหลิงก็ไม่ค่อยพอใจกับเขาเท่าไหร่เมื่อมีเหตุผลที่ดีให้กับจักรพรรดิสักหนึ่งข้อแน่นอนว่าจักรพรรดิจะต้องยอมเปลี่ยนอัครมหาบดีคนใหม่อย่างแน่นอน หัวใจของผู้อาวุโสหยินหลี่สั่นไหวดวงตาที่สงบนิ่งของเขาก็มีประกายแวววาว ไม่มีผู้ชายคนไหนสามารถปฏิเสธความยั่วยวนของอำนาจได้แต่เมื่อคิดถึงสถานการณ์ปัจจุบันของเขาแล้วอย่าว่าแต่เป็นอัครมหาเสนาบดีเลย แค่เป็นตำแหน่งใดตำแหน่งหนึ่งที่มีอำนาจยังเป็นไปไม่ได้ ผู้อาวุโสหยินหลี่ระงับความลังเลในหัวใจของเขาพูดในเชิงปฏิเสธตนเองออกมาท่านอ๋องกำลังล้อเล่นอยู่ใช่ไหมหรือว่าท่านอ๋องไม่รู้ว่าจักรพรรดิไม่พอใจตระกูลหลินของข้ามากแค่ไหนจักรพรรดิจะยอมให้ข้าเข้าไปรับใช้ในพระราชวังได้อย่างไร เสด็จอาเก้ารู้ว่าผู้อาวุโสหยินหลี่ถูกล่อลวงจึงเกลี้ยกล่อมเขาด้วยน้ำเสียงที่สงบตอนนั้นก็คือตอนนั้นตอนนี้ก็คือตอนนี้สถานการณ์ทุกอย่างเปลี่ยนไปแล้วหลังจากถูกทอดทิ้งมานานหลายปีตระกูลหลินยังรักษาตัวอยู่ได้อย่างปลอดภัยหากผู้อาวุโสหยินหลี่สามารถทำให้จักรพรรดิเห็นความจงรักภักดีของตระกูลหลินและความช่วยเหลือที่มีต่อราชสำนักการที่ตระกูลหลินจะผงาดขึ้นอีกครั้งก็ไม่ใช่เรื่องยาก ทุกอย่างในโลกล้วนขึ้นขึ้นลงลงหัวใจของจักรพรรดินั้นเป็นสิ่งที่เอาแน่เอานอนไม่ได้มากที่สุด ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาจักรพรรดิเพียงแค่ไม่สนใจตระกูลหลินเขาไม่ได้มีอคติกับตระกูลหลินแต่อย่างงดใดแม้เรื่องสั่งให้แต่งงานกับน้องสาวตนเองจะเป็นความน่าอับอายของผู้อาวุโสหยินหลี่แต่ไม่ว่าอย่างไรก็ยังเหลือทางออกให้กับตระกูลหลินเสมอ ไม่ยากงั้นหรือ หากไม่ยากทำไมตระกูลหลินถึงได้ตกต่ำถึงขนาดนี้ทำไมชายชราคนนี้ถึงหดหู่ใจท่านอ๋องด้วยอายุของข้าในทุกวันนี้มันไม่ง่ายเลยที่จะได้เป็นอัครมหาเสนาบดีผู้อาวุโสหยินหลี่ไม่ได้มองโลกในแง่ดีเหมือนกับเสด็จอาเก้าสิ่งที่เกิดขึ้นในตอนนั้นชีวิตของเขาไม่ต่างอะไรกับตายไปแล้ว เขาหวังเป็นอย่างยิ่งว่าเสด็จอาเก้าจะช่วยเหลือเขา เสด็จอาเก้าหัวเราะอย่างเยือกเย็นหากผู้อาวุโสหยินหลี่ผู้อาวุโสคิดว่าตนเองไม่สามารถทำได้งั้นข้าก็ไม่รังเกียจที่จะให้ความช่วยเหลือ หากตระกูลหลินและผู้อาวุโสหยินหลี่ไม่มีความสามารถเช่นนี้อยู่มันก็คงไม่คู่ควรที่ทำให้เขาเดินทางมาถึงที่นี่ด้วยตัวเองเขาไม่รังเกียจที่จะให้ความช่วยเหลือหยินหลี่แต่เมื่อถึงเวลานั้นผู้อาวุโสหยินหลี่จะเป็นได้เพียงแค่หุ่นเชิดและต้องอยู่ในการควบคุมของเขาโดยสมบูรณ์ ผู้อาวุโสหยินหลี่สูดลมหายใจเข้าที่จริงนี่เป็นเพียงแค่การลองใจแค่อยากให้เสด็จอาเก้าออกแรงช่วยมากกว่าเดิมคิดไม่ถึงว่าเสด็จอาเก้าจะยอมรับทุกอย่างไม่ว่าอะไรก็ปล่อยให้เสด็จอาเก้าดำเนินการก็เพียงพอแล้วแต่นี่เห็นได้ชัดว่าเขาและตระกูลหลินเป็นผู้ไร้ความสามารถ แบบนี้ในอนาคตเขาจะมีอำนาจในการเจรจาต่อรองต่อหน้าเสด็จอาเก้าได้อย่างไร ผู้อาวุโสหยินหลี่รีบกล่าวออกมาว่าน้ำใจของท่านอ๋องข้าซาบซึ้งใจยิ่งนักเป็นเพราะข้าคิดมากเกินไปมีท่านอ๋องกับเหนียงเหนียงคอยวางแผนให้มันก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นไปไม่ได้ที่ตระกูลหลินจะทุ่มเทความพยายามทั้งหมดเพื่อช่วยให้ข้าไปสู่จุดสูงสุด ผู้อาวุโสหยินหลี่คิดได้เช่นนี้ก็ดีแล้วคิดจะขึ้นไปที่สูงโดยไม่ออกแรงเรื่องแบบนั้นคงเป็นได้แค่ความฝัน แต่เสด็จอาเก้าก็เข้าใจในความคิดของผู้อาวุโสหยินหลี่ในโลกนี้มีใครบ้างที่ไม่อยากได้ผลประโยชน์โดยไม่ออกแรง บรรลุความตั้งใจของความร่วมมือโดยพื้นฐานสำหรับเรื่องวิธีการดำเนินการนั้นไม่จำเป็นต้องพูดคุยผู้อาวุโสหยินหลี่เช็ดหึงเหือบนหน้าผากของเขาปรับอารมณ์และท่าทางและกลับไปอยู่ในอาการเดิมในตอนแรก เห็นชายหนุ่มตรงหน้าเขาซึ่งยังเด็กแต่สุขุมและเยือกเย็นผู้อาวุโสหยินหลี่อดไม่ได้ที่จะถามออกมาว่าข้ามีเรื่องหนึ่งที่ยังไม่เข้าใจทำไมท่านอ๋องถึงมาช่วยข้า บนโลกนี้เขาไม่ได้เป็นผู้ตกต่ำแต่เพียงผู้เดียวเสด็จอาเก้ามีตัวเลือกมากมายแต่สำหรับเขานอกจากเสด็จอาเก้าแล้วก็ไม่มีทางเลือกอื่น จักรพรรดิไม่พอใจเขาและตระกูลหลินนั่นจึงทำให้ไม่มีใครใช้ประโยชน์จากพวกเขาต่อให้เขามีความสามารถมากแค่ไหนมันก็ไร้ประโยชน์ ข้าชื่นชมในความปราดเปรื่องของผู้อาวุโสพรสวรรค์ของผู้อาวุโสไม่ควรมาถูกฝังไว้แบบนี้เหตุผลซึ่งพูดออกมานี้แม้แต่ตัวของเสด็จอาเก้าเองก็ยังไม่อยากเชื่อแต่ตอนนี้เหตุผลที่เขาพูดออกมาได้ก็มีแค่เหตุผลนี้เท่านั้น เนื่องจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้ทำให้ราชวงศ์ซีหลิงสงสัยในตระกูลหลินตระกูลหลินเป็นหนึ่งในไม่กี่ตระกูลบนแผ่นดินจิ๋วโจวอันกว้างใหญ่ที่ยังห่วงใยคนของราชวงศ์ก่อนคนแบบนี้เสด็จอาเก้ายอมที่จะเสี่ยงลองดูกับมันสักครั้ง แน่นอนแม้ว่าจะล้มเหลวเขาก็ไม่ได้มีการสูญเสียแต่อย่างใดศาลของซีหลิงมีซีหลิงเทียนอวีเป็นผู้ควบคุมเขาไม่จำเป็นต้องกังวลอะไรมากมาย แค่อัครมหาบดีเพียงคนเดียวต่อให้จะมีอำนาจมากแค่ไหนทั้งหมดมันก็ล้วนมาจากจักรพรรดิแค่จักรพรรดิพูดออกมาเพียงคำเดียวชั่วพริบตาอำนาจทั้งหมดก็หายไปได้การที่ท่านอ๋องเห็นประโยชน์ของข้านั้นถือเป็นความโชคดีอย่างมากข้าอยู่ในความสับสนวุ่นวายมาครึ่งชีวิตแล้ว ในที่สุดก็ถึงเวลาที่จะตื่นขึ้นเสียที ดวงตาของผู้อาวุโสหยินหลี่เต็มไปด้วยความสดใสจิตวิญญาณแห่งการต่อสู้ของเขาพุ่งขึ้นถึงขีดสุด แม้บัณฑิตผู้มากความรู้จะดูสูงส่งเพียงใดแต่ก็ไม่มีอำนาจในการควบคุมและเป็นเรื่องน่าตื่นเต้นที่จะสามารถทำการแก้แค้นด้วยตัวเองได้ ดูเหมือนผู้อาวุโสหยินหลี่จะค้นพบจิตวิญญาณและความกระหายเลือดในอดีตทั้งหมดถูกนำมาด้วยชายหนุ่มซึ่งอยู่ตรงหน้า เมื่อนึกถึงอนาคตของตนเองซึ่งถูกกำหนดโดยชายหนุ่มผู้นี้ผู้อาวุโสหยินหลี่รู้สึกแปลกอย่างไม่สามารถบรรยายได้และรู้สึกอึดอัดเล็กน้อยในใจของเขาแต่เมื่อเขาได้เห็นทักษะและกลยุทธ์ที่ไม่ธรรมดาของเสด็จอาเก้าสุดท้ายเขาก็ยอมรับมัน ขุนนางที่ดีต้องรับใช้จักรพรรดิผู้ชาญฉลาดบางทีชายหนุ่มที่อยู่ตรงหน้าของเขาก็คือจักรพรรดิผู้ชาญฉลาดผู้นั้นเมื่อคิดถึงตรงนี้ผู้อาวุโสหยินหลี่รู้สึกเคารพในตัวของเสด็จอาเก้ามากขึ้นโดยไม่รู้ตัวและเสด็จอาเก้าเองก็ยอมรับเหตุผลและไม่มีความคิดที่ผิดแต่อย่างใด ในช่วงกลางดึกแม้แต่ความบันเทิงบนเรือนดอกไม้ก็ควรแก่เวลาจบลงเสด็จอาเก้านึกถึงเฟิ่งชิงเฉินซึ่งกำลังรอเขาอยู่ที่โรงเตี๊ยม เขาไม่ต้องการอยู่ที่นี่นานกว่านี้จึงหันไปกล่าวลาผู้อาวุโสหยินหลี่และเดินออกไป เช่นเดียวกับตอนที่เขามาเสด็จอาเก้าเดินลงไปจากเรือนดอกไม้ตามลำพังแต่คิดไม่ถึงว่าเมื่อลงมาด้านล่างแล้วก็ได้กลิ่นหอมอันแปลกประหลาดสีหน้าของเสด็จอาเก้าดูเยือกเย็นเตรียมพร้อมสำหรับการลงมือแต่กลับได้ยินเสียงของชายชราผู้หนึ่งดังขึ้นมาจากความมืดโปรดองค์ชายอย่าได้โกรธข้าน้อยไม่ได้มีเจตนาร้ายแต่อย่างใดแค่เป็นคำสั่งของฝ่าบาทข้าน้อยจำเป็นต้องทำชายชราหลังค่อมผมขาวเดินออกมาจากความมืดคุกเข่าลงต่อหน้าเสด็จอาเก้าเพื่อขออภัย ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องออดิโอโนเวล บทที่เจ็ดร้อยหกสิบแปดถึงแอบกินก็ต้องทำความสะอาดให้เรียบร้อย ชายชราหลังค่อมหมอบลงกับพื้นไม่มีจิตสังหารหรือการป้องกันตัวแค่เสด็จอาเก้ายกเท้าขึ้นก็สามารถเหยียบอีกฝ่ายจนเสียชีวิตได้เมื่อรับรู้อย่างแน่ชัดแล้วว่าอีกฝ่ายไม่ใช่ศัตรูเสด็จอาเก้าก็ลดการป้องกันของเขาเช่นกัน ฝ่าบาทฝ่าบาทของเจ้าคือผู้ใดเสด็จอาเก้าค้นพบว่ากลิ่นไม่ได้ทำให้เขาอึดอัดแต่กลิ่นนั้นติดเสื้อผ้าและคงอยู่เป็นเวลานานและเมื่อเข้าใกล้ตัวเขาก็สามารถได้กลิ่นของไม้กฤษณา ใช่กลิ่นของไม้กฤษณา กลิ่นนี้เหมือนกับกลิ่นกายของผู้หญิงเป็นอย่างมาก เมื่อได้กลิ่นนี้ก็ทำให้ผู้อื่นรู้ได้ทันทีว่าเขาไปที่ไหนหรือทำอะไรมา เมื่อคิดถึงตรงนี้ใบหน้าของเสด็จอาเก้าก็ดำขึ้นมาทันทีในตอนนั้นเขาพอจะรู้แล้วว่าชายชราผู้นี้เป็นใคร ชายชราหลังค่อมผมขาวถูกเสด็จอาเก้าทำให้ตกใจขานอนลงบนพื้นพูดออกมากับร่างกายที่สั่นเทาองค์ชายได้โปรดยกโทษให้ข้าด้วยข้าน้อยทำตามคำสั่งของฝ่าบาทฝ่าบาทตรัสว่าองค์ชายไม่ชอบให้ผู้หญิงเข้าใกล้ข้าจึงไม่กล้าใช้สาวงามตัวจริงจึงใช้กลิ่นของไม้กฤษณาแทนเพื่อให้คนอื่นเชื่อว่าองค์ชายได้ออกจากเรือนดอกไม้แห่งนี้จริง แน่นอนสิ่งที่สำคัญที่สุดของเรื่องนี้คือทำให้ภรรยาขององค์ชายผู้นี้โกรธคำพูดนี้ไม่กล้าพูดออกมาเกรงว่าจะถูกฆ่าตายตรงนี้ ฝ่าบาทของพวกเจ้าช่างใจดีเหลือเกินฝากบอกเขาแทนข้าด้วยน้ำใจนี้ข้าได้รับไว้แล้วแล้วสักวันหนึ่งข้าจะมอบของขวัญชิ้นใหญ่ให้เพื่อเป็นการตอบแทนได้ยินชายชราพูดเช่นนี้เสด็จอาเก้าสามารถมั่นใจได้เลยว่าคนที่ทำเรื่องแบบนี้กับเขาจะต้องเป็นซีหลิงเทียนอวี ไอ้สารเลว อยู่ไกลถึงตงหลิงยังไม่วายจะตามรังควานเขา เสด็จอาเก้าสะบัดแขนเสื้อของเขาและเข้าไปในรถม้าพร้อมกับกลิ่นหอมแปลกๆทั่วร่างกายชายชราหลังค่อมผมขาวก้มหน้าลงจนกระทั่งรถม้าของเสด็จอาเก้าจากไป ตอนนั้นเขาถึงลุกขึ้นยืนใบหน้าของเขาเผยให้เห็นรอยยิ้มอย่างช่วยไม่ได้ ฝ่าบาทนะฝ่าบาทท่านมีความจำเป็นอะไรต้องทำเช่นนี้ข้าต้องยอมเสี่ยงชีวิตเพื่อช่วยท่านจัดการกับองค์ชายผู้นี้แต่องค์ชายผู้นี้กลับไม่สนใจไม่เพียงแค่นั้นเขายังนึกถึงฝ่าบาทอีกด้วยฝ่าบาทขอให้ท่านโชคดีข้าช่วยท่านได้เพียงเท่านี้ ชายชราเดินไปที่เรือนดอกไม้อย่างสันเทาด้านนอกของเรือนดอกไม้เต็มไปด้วยคนของซีหลิงเทียนอวีชายชราจึงไม่ต้องกังวลว่าการกระทำเมื่อสักครู่ของเขาจะรั่วไหล ที่จริงเสด็จอาเก้าก็ไม่ได้ไม่สนใจถึงขนาดที่ชายชราผู้นี้คิดอย่างน้อยเขาก็ไม่ชอบกลิ่นที่ติดอยู่บนร่างกายของเขาในตอนนี้เมื่อถึงโรงเตี๊ยมเสด็จอาเก้าไม่ได้กลับเข้าไปห้องของเขาในทันทีแต่ขอให้เจ้าของโรงเตี๊ยมเตรียมเสื้อผ้าและน้ำให้เขาอาบ แต่หลังจากแช่ตัวไปสักพักกลิ่นหอมบนร่างกายของเขาก็ยังไม่จางหายไปกลิ่นมันแทรกซึมเข้าไปในผิวหนังของเขา ไม่ใช่ยาพิษแต่ไม่สามารถขจัดมันออกไปได้เสด็จอาเก้ารู้ว่าซีหลิงเทียนอวีต้องการจัดการกับเขาแน่นอนว่ามันไม่ใช่สิ่งของธรรมดากลิ่นนี้เกรงว่าคงไม่มีทางเอาออกได้ในระยะเวลาอันสั้น เสด็จอาเก้าเปลี่ยนชุดที่เหมือนเดิมทุกประการ จากนั้นก็เดินกลับไปที่ห้อง เฟิ่งชิงเฉินไม่รู้ว่าเสด็จอากลับมาตั้งแต่เมื่อไหร่นางไม่ได้มีนิสัยที่รอเปิดประตูให้คนอื่นนางเข้านอนไปตั้งนานแล้วแต่เมื่อเสด็จอาเก้าเปิดประตูเสียงผลักประตูของเสด็จอาเก้าก็ทำให้นางตื่นขึ้นมา เมื่อฝันดีถูกคนรบกวนเฟิ่งชิงเฉินพึมอย่างไม่พอใจแอบสาปแช่งเสด็จอาเก้าในใจไม่รู้จักเดินเบาๆหรือไงจะต้องทำให้นางตื่นให้ได้ใช่ไหมลุกขึ้นมานั่งด้วยความงุนงงแต่เมื่อได้กลิ่นหอมแปลกๆนางก็ตื่นขึ้นทันที ปะแสงพร่างพราวพุ่งออกมาจากเตียงและห้องก็สว่างขึ้นเท้าของเสด็จอาเก้าแข็งทื่อรีบนำมือออกมาปิดตาของเขาในขณะเดียวกันก็กล่าวออกมาว่าข้าเอง เสด็จอาเก้ามีเจ้าคนเดียวงั้นหรือเฟิ่งชิงเฉินถือไฟฉายในมือข้างซ้ายมือขวาถือปืนซึ่งปืนอยู่ในสภาพพร้อมยิ่งหากเสด็จอาเก้าตอบสนองช้ากว่านี้นางคงยิงมันออกไปแล้ว ไม่แปลกที่นางจะตอบสนองเร็วถึงขนาดนี้ ที่จริงร่างกายของเสด็จอาเก้านอกจากกลิ่นหอมของต้นไผ่แล้วมันไม่เคยมีกลิ่นอื่นอยู่เลยเมื่อได้กลิ่นอันแปลกประหลาดอย่างกระทันหันนางก็ตอบสนองทันที เฟิ่งชิงเฉินวางปืนที่อยู่ในมือลงวางไฟฉายไว้บนเตียงจุดตะเกียงน้ำมันบนโต๊ะแสงเทียนสีส้มกระพริบเล็กน้อยซึ่งเพียงพอที่จะทำให้ห้องสว่างไสวโดยไม่พร่ามัวเกินไป เฟิ่งชิงเฉินปิดไฟฉาย พบว่ากลิ่นหอมอันแปลกประหลาดนี้มาจากร่างกายของเสด็จอาเก้าขมวดคิ้วมือทั้งสองข้างของนางจับไปยังหัวไหล่ของเสด็จอาเก้าจ้องมองอย่างระมัดระวังดวงตาอันงดงามของนางเต็มไปด้วยการหยอกล้อทำให้เสด็จอาเก้ารู้สึกไม่พอใจเป็นอย่างมาก เสด็จอาเก้านี่เจ้ากลับมาจากที่ไหนเฟิ่งชิงเฉินเลิกการกระทำนั้นของนางทันทีเมื่อรู้สึกได้รอยยิ้มบนใบหน้าปรากฏออกมาพร้อมกับคำถามแต่รอยยิ้มเป็นรอยยิ้มที่เย็นชามันคือรอยยิ้มแห่งความเสแสร้ง เรือนดอกไม้เขารู้สึกลังเลอยู่เล็กน้อยแต่สุดท้ายก็เลือกจะพูดความจริง เรือนดอกไม้ทำไมต้องพูดให้มันดูดีขนาดนั้นด้วยมันก็ซ่องไม่ใช่หรือไงมุมปากของเฟิ่งชิงเฉินกระตุกแม้จะเชื่อในตัวเสด็จอาเก้าแต่เมื่อได้ยินว่าอีกฝ่ายไปซ่องมาแถมยังมีกลิ่นติดตัวมาด้วย แน่นอนว่ามันทำให้นางไม่พอใจ ใช่เสด็จอาเก้าไม่ได้ปฏิเสธแต่อย่างใดเห็นว่าเฟิ่งชิงเฉินไม่ยอมช่วยเขาเปลี่ยนชุดเขาจึงจัดการทุกอย่างด้วยตนเองถอดเสื้อผ้าออก เฟิ่งชิงเฉินโกรธมากแต่ก็ยังก้าวออกไปด้านหน้าเพื่อช่วยเสด็จอาเก้าถอดเสื้อผ้าแต่เมื่อเสื้อผ้ามาถึงมือเฟิ่งชิงเฉินก็ยิ่งทำให้นางรู้สึกไม่พอใจ เสด็จอาเก้าช่างฉลาดเหลือเกินไม่ลืมที่จะเปลี่ยนเสื้อผ้าหลังจากไปเที่ยวซ่องแต่น่าเสียดายที่กลิ่นจากเรือนดอกไม้ช่างล้ำลึกเหลือเกินครั้งหน้าหากออกไปแอบกินแบบนี้ก็ควรทำความสะอาดให้ดีเสียหน่อย บนร่างกายมีกลิ่นแต่บนเสื้อผ้ากลับไม่มีกลิ่นไม่ต้องคิดก็รู้ว่าเสด็จอาเก้าเปลี่ยนเสื้อผ้ามาแล้ว คนอย่างข้ารังเกียจที่จะแอบกินไม่ได้ไม่แอบกินแถมยังรู้สึกรังเกียจเสด็จอาเก้าไม่รู้สึกว่าคำพูดนี้ของเขาดูผิดปกติเขาถอดเสื้อผ้าของเขาออกมาไม่รอให้เฟิ่งชิงเฉินเคลื่อนไหวเขานำเสื้อผ้าไปไว้บนมือของนาง แต่เฟิ่งชิงเฉินรับรู้ถึงความผิดปกตินั้นดังนั้นเสด็จอาเก้าเจ้าต้องการจะบอกว่าเจ้ากินอย่างเปิดเผยงั้นหรือ เจ้าไม่คิดจะอธิบายสักหน่อยหรือว่าทำไมเจ้าถึงกลับมาพร้อมกับกลิ่นแบบนี้บนร่างกาย นางไม่ถามว่าเสด็จอาเก้าไปทำอะไรที่เรือนดอกไม้นางแค่อยากรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับกลิ่นบนร่างกายเสด็จอาเก้าเปลี่ยนเสื้อผ้ามาแล้วแต่กลิ่นบนร่างกายกลับยังชัดเจนถึงขนาดนี้อย่างน้อยก็ต้องอธิบายเหตุผลให้นางฟัง เสด็จอาเก้าจ้องไปยังเฟิ่งชิงเฉินและกล่าวออกมาว่าข้าจะทำอะไรก็ไม่จำเป็นต้องอธิบายให้เจ้าฟัง เป็นเรื่องปกติที่ผู้ชายจะไปเรือนดอกไม้เพื่อหาความบันเทิงเรื่องนี้จำเป็นต้องอธิบายไหมอีกอย่างหากเขาบอกกับเฟิ่งชิงเฉินว่านี่เป็นแผนร้ายของซีหลิงเทียนอวีเฟิ่งชิงเฉินจะเชื่อเขาไหม ต่อให้เฟิ่งชิงเฉินเชื่อเขาก็ไม่อยากพูดออกมาแต่เขาจะต้องไปคิดบัญชีกับซีหลิงเทียนอวีอย่างแน่นอน ไม่จำเป็นต้องอธิบายเจ้ากลับมาพร้อมกับกลิ่นกายสตรีไม่จำเป็นต้องอธิบายให้ข้าฟังใช่ไหมในตอนแรกเฟิ่งชิงเฉินก็แค่ล้อเล่นแต่ตอนนี้นางโกรธจริงๆแล้ว นางทำอะไรล้วนแต่ต้องอธิบายให้เสด็จอาเก้าฟังอย่างชัดเจนแต่เสด็จอาเก้าเล่า นางถามขึ้นมาด้วยตนเองแต่กลับไม่อธิบายอะไรออกมาสักคำเขาไม่รู้หรือว่าการที่ผู้ชายกลับมาพร้อมกับกลิ่นเครื่องสำอาง มันแปลว่ามีผู้หญิงอื่นด้านนอก มันจำเป็นอย่างนั้นหรือเสด็จอาเก้าขมวดคิ้วเขาไม่ได้ทำอะไรทั้งนั้นมันจำเป็นต้องอธิบายอะไร ได้ได้ไม่จำเป็นไม่มีความจำเป็นเจ้าอยากทำอะไรเจ้าก็ทำไปเลยไม่มีใครยุ่งกับเจ้าอยู่แล้วเฟิ่งชิงเฉินแขวนเสื้อของเขาด้วยความโกรธจากนั้นไม่สนใจเสด็จอาเก้ากลับไปนอนต่อบนเตียง นางไม่มีความสุขเป็นอย่างมาก กลับมากลางดึกพร้อมกับกลิ่นกายของผู้หญิงไม่อธิบายอะไรออกมาสักคำนี้มันอะไรกัน นี่เป็นต่างประเทศไม่ใช่ตงหลิงแต่ว่านางจะไม่ใช่เด็กแต่ก็เป็นผู้หญิงตาดำๆคนหนึ่งที่อยู่ต่างประเทศเพียงคนเดียวแน่นอนว่าไม่มีทางเดินออกไปเพ่นพ่านเสด็จอาเก้าทิ้งนางไว้คนเดียวก็มากพอแล้วแต่สุดท้ายตนเองกลับไปเที่ยวซ่องแถมยังไม่บอกเหตุผลแม้แต่คำเดียว แบบนี้มีด้วยหรือ เฟิ่งชิงเฉินโกรธจนน้ำตาแทบไหลออกมา นางม้วนผ้าห่มและหันหลังให้เสด็จอาเก้า นางไม่ใช่ผู้หญิงที่น้อยใจและไม่ใช่ว่านางไม่เชื่อในตัวของเสด็จอาเก้า นางเชื่อว่าเสด็จอาเก้าไม่มีทางไปเถนถลายด้านนอกแต่เรื่องแบบนี้นางสามารถเชื่อได้เพียงครั้งสองครั้งไม่ใช่ว่าจะเชื่อได้ในทุกครั้ง หากเสด็จอาเก้าไปด้านนอกแล้วมีกลิ่นเช่นนี้ติดตัวกลับมาด้วยทุกครั้งโดยไม่อธิบายอะไร นางก็ไม่รู้ว่านางจะเชื่อตัวของเขาได้อีกสักกี่ครั้ง นางแค่อยากให้เสด็จอาเก้าอธิบายเหตุผลออกมามันยากมากหรือไง ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพียงแค่หนึ่งคอมเมนต์หนึ่งไลค์หนึ่ง subscribe ของท่านก็เป็นการส่งกำลังใจให้กับทางช่องในการทำคลิปใหม่ๆแล้วครับขอบคุณครับ สนับสนุนช่องได้โดยการไม่กดข้ามโฆษณาหรือกด Super Thanks ก็ได้ครับ และสามารถติดตามข่าวสารต่างๆของทางช่องได้ที่ชุมชนของช่อง ออดิโอโนเวล ครับ